พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีแนวความคิดไม่หยุดนิ่งในการค้นคว้าส่งเสริมและสนับสนุนเพื่อหาเชื้อเพลิงชนิดอื่นที่สามารถนำมาใช้ทดแทนน้ำมันที่กำลังใกล้จะหมดลง ปัจจุบันเชื้อเพลิงที่มนุษย์ใช้งานคือ น้ำมันดิบหรือถ่านหินซึ่งเรานำเชื้อเพลิงเหล่านี้มาใช้ในการแปรรูปเปลี่ยนเป็นพลังงานและนำพลังงานที่ได้นั้นมาผลักดันให้โลกพัฒนาก้าวไปข้างหน้าในทุกๆด้าน แต่เชื้อเพลิงจากน้ำมันและถ่านหินกำลังจะหมดไปจากโลกมนุษย์จำเป็นต้องหาหนทางในการสร้างเชื้อเพลิงชนิดอื่นมาทดแทน จากเหตุผลดังกล่าวทำให้มนุษย์พยายามที่จะคิดค้นวิธีการต่างๆเพื่อสร้างพลังงานทดแทนและได้ค้นพบว่าพลังงานบริสุทธิ์จากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นลม น้ำหรือแผ่นดินที่มีพลังงานความร้อนใต้พิภพเช่น น้ำพุร้อนซึ่งสามารถใช้ความร้อนผลิตกระแสไฟฟ้าแสงอาทิตย์สามารถนำมาสร้างสรรค์เป็นแหล่งพลังงานทดแทน และในทางกลับกันเศษซากวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรตลอดจนสิ่งปฏิกูลจากผลผลิตของมนุษย์และสัตว์ก็สามารถนำมาใช้เป็นแหล่งพลังงานทดแทนได้เช่นกัน พลังงานหมุนเวียนเป็นพลังงานที่สามารถนำมาทดแทนพลังงานจากน้ำมันและถ่านหินได้เป็นเชื้อเพลิงสะอาดไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและเป็นแหล่งพลังงานที่มีอยู่ในท้องถิ่นเช่น พลังงานลมแสงอาทิตย์ชีวมวลและอื่นๆทำให้ประเทศไทยมีการศึกษาค้นคว้าวิธีการผลิตการใช้ประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพและความเหมาะสมทั้งทางด้านเทคนิคเศรษฐกิจและสังคมโดยกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงาน ชีวมวลถือเป็นส่วนหนึ่งของพลังงานหมุนเวียนเพราะเป็นพลังงานที่ใช้หมดไปแล้วสามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ ชีวมวลหมายถึง สิ่งที่ได้มาจากสิ่งมีชีวิตเช่น ต้นไม้อ้อยมันสำปะหลังถ่าน ฟืนแกลบวัชพืชต่างๆหรือแม้กระทั่งขยะและมูลสัตว์ ประเทศไทยมีแหล่งชีวมวลอยู่มากมายภายในประเทศพลังงานชีวมวลมีผลกระทบต่อสภาวะแวดล้อมน้อยเป็นพลังงานที่ใช้ไม่หมดไปจึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่รัฐให้ความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพและสร้างความเชื่อมั่นกับการใช้พลังงานจากแหล่งภายในประเทศ การใช้พลังงานชีวมวลโดยกระบวนการที่ใช้ความร้อนเราจะเห็นได้ทั่วไปในลักษณะของการนำถ่านไม้หรือฟืนมาจุดไฟ เพื่อให้เกิดความร้อนสำหรับนำไปใช้ในการหุงต้มอาหาร หรือประโยชน์ในด้านอื่นๆ การนำชีวมวลมาผลิตกระแสไฟฟ้าช่วยลดภาวะโลกร้อนไม่ทำให้เกิดการสะสมของ CO2 ในบรรยากาศ เพราะมีความสมดุลของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และไม่เพิ่มก๊าซเรือนกระจก จึงไม่เป็นภัยต่อชีวิตและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การผลิตไฟฟ้าในประเทศไทยในปัจจุบันใช้พลังงานธรรมชาติ 69% ถ่านหิน 23% น้ำมัน 3% ก๊าซและพลังงานทดแทน 5% ขั้นตอนการผลิตกระแสไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงชีวมวล 1. นำเชื้อเพลิงชีวมวล เช่น แกลบ เศษไม้ ฟางข้าว หรืออื่นๆ จัดเก็บไว้ ส่งเข้าไปในเตาเผาด้วยระบบสายพานลำเลียง 2. ภายในเตาเผาจะทำการเผาไหม้เชื้อเพลิง โดยมีการควบคุมปริมาณออกซิเจน และอุณหภูมิที่เหมาะสม เพื่อให้เกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ 3. อากาศร้อนที่ได้จากการเผาไหม้จะถูกส่งผ่านไปยังหม้อต้มน้ำที่มีท่อน้ำบรรจุอยู่ และน้ำที่บรรจุภายในท่อจะร้อนขึ้นจนเดือด และกลายเป็นไอน้ำที่มีแรงดันสูง 4. ไอน้ำที่มีแรงดันสูง จะถูกส่งไปหมุนกังหันไอน้ำ แกนของกังหันไอน้ำจะส่งต่อไปยังเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และเกิดการเหนี่ยวนำภายในเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเกิดเป็นกระแสไฟฟ้าขึ้น 5. ไอน้ำที่หมุนกังหันที่มีแรงดันลดลง จะถูกควบแน่นเป็นน้ำอีกครั้ง และน้ำดังกล่าวจะส่งกลับไปที่หม้อต้มน้ำเพื่อนำกลับมาใช้อีกครั้ง 6. ขี้เถ้าและฝุ่นละอองที่เกิดจากการผลิต จะถูกดักจับด้วยระบบไซโคลน ระบบไฟฟ้าสถิต และระบบจับฝุ่นละอองด้วยน้ำ โดยการทำให้ฝุ่นจับตัวกันเป็นก้อน ซึ่งสามารถดักฝุ่น กลิ่น และควัน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นจึงไม่เกิดมลพิษในอากาศ จังหวัดตากเป็นอีกจังหวัดที่สามารถหาวัตถุดิบจากแหล่งใกล้เคียงได้ อีกทั้งยังส่งผลให้กับเศรษฐกิจในชุมชนให้ดีขึ้น โดยการสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนอีกด้วย โดยกระทรวงพลังงานให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าทุกประเภทพลังงาน โดยมุ่งหวังให้มีการผลิตไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการนำเศษวัสดุเหลือใช้ที่มีอยู่ในประเทศ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ ซึ่งยังมีพื้นที่อีกจำนวนมากที่มีศักยภาพ หากได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมอย่างดี จะทำให้เกิดการพัฒนาแหล่งพลังงานในชุมชนให้เกิดขึ้น ซึ่งจะช่วยสร้างความมั่นคงด้านพลังงาน พัฒนาความเป็นอยู่และอาชีพให้แก่คนในชุมชน รวมถึงการจัดการดูแลสิ่งแวดล้อมที่ดี เพื่อให้อยู่ร่วมกับชุมชนต่อไป โรงไฟฟ้าบ้านตาก พลังงานสะอาด ปราศจากถ่านหิน ลดภาวะโลกร้อน